สวัสดีค่ะเด็กๆ เด็กๆจ๋า วันนี้ก็มาพบกับคุณครูอีกเช่นเคยนะคะ คุณครูชื่อคุณครูอรอนงค์รอดเสนค่ะ ชื่อเล่นชื่อครูซ้อนะคะ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านห้วยมะพร้าวค่ะเด็กๆ เด็กๆคะสัปดาห์นี้เรามาเรียนรู้หน่วยสร้างฝันนักคิดค่ะเด็กๆ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้พร้อมๆกับคุณครูเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆ มารู้จักการบวกเลขจากภาพผลลัพธ์ไม่เกิน10กันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย การบวกคือการนำจำนวน2จำนวนมารวมกัน ผลรวมที่ได้เราเรียกว่าผลบวกนั่นเองค่ะ ตัวอย่างเช่น มีแครอท2หัว บวกกับแครอทอีก2หัว รวมแล้วมีแครอททั้งหมด 1 2 3 4 มีแครอททั้งหมด 4 หัวนั่นเองค่ะ การบวกเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์นี้นะคะเด็กๆ ตอนนี้เด็กๆ พอจะเข้าใจการบวกเลขกันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆ ไปฟังนิทานสนุกๆกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆ ไปฟังกันเลยนะคะ เจ้าเห็ดน้อยกระโดดสูงมากๆเลยค่ะ แล้วก็วิ่งเร็วมากๆเลย เพราะว่าอยากจะไปเก็บผลไม้เต็มทีแล้ว ว้าว แอปเปิลสีแดงน่าทานมากๆเลยค่ะ ขอเก็บ3ลูกเลยแล้วกัน 1 2 3 แต่ว่าคุณแม่ของเจ้าเห็ดน้อยชอบทานแอปเปิลมากๆเลย เจ้าเห็ดน้อยก็เลยจะเก็บไปเพิ่มอีก3ลูกค่ะ 1 2 3 โอ้โห ตอนนี้แอปเปิลที่อยู่ในตะกร้าของเจ้าเห็ดน้อยมีทั้งหมดกี่ลูกนะ เด็กๆมาช่วยกันนับได้ไหมคะ 1 2 3 4 5 6 ตอนแรกเจ้าเห็ดน้อยเก็บแอปเปิล3ลูก แต่ว่าเจ้าเห็ดน้อยเก็บไปเพิ่มเพื่อที่จะให้คุณแม่ทานด้วยอีก3ลูก รวมแล้วเจ้าเห็ดน้อยมีแอปเปิลทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 มีแอปเปิลทั้งหมด6ลูกนั่นเองค่ะ ระหว่างทางกลับบ้าน เจ้าเห็ดน้อยเดินไปเจอพี่ลิง โอ้โห พี่ลิงมีกล้วยเยอะแยะเลย เจ้าเห็ดน้อยชอบทานกล้วยมากๆเลย ก็เลยขอพี่ลิงไป2ลูก แต่ว่าพี่ลิงบอกว่ากลัวไม่อิ่ม พี่ลิงก็เลยให้เพิ่มอีก2ลูก รวมแล้วเจ้าเห็ดน้อยมีกล้วยทั้งหมดกี่ลูกคะเด็กๆ 1 2 3 4 โอ้โห รวมแล้วเจ้าเห็ดน้อยมีกล้วยทั้งหมด4ลูกนั่นเอง ก่อนที่พี่เห็ดน้อยจะกลับบ้าน จะต้องมาบวกเลขให้เสร็จก่อนถึงจะกลับบ้านได้ เด็กๆมาช่วยเจ้าเห็ดน้อย บวกเลขกันได้ไหมเอ่ย มีรถทั้งหมด4คัน ซื้อมาเพิ่มอีก5คัน รวมแล้วมีรถทั้งหมดกี่คันคะเด็กๆ มีรถทั้งหมด9คันนั่นเองค่ะ เจ้าเห็ดน้อยตอบถูกหมดทุกข้อเลย เจ้าเห็ดน้อยก็เลยจะได้กลับบ้านแล้ว
เด็กๆ เด็กๆก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมเอ่ย เด็กๆจ๋า สัปดาห์นี้ครูมาสอก็มีใบงานมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆคะอย่าลืมนะคะทำใบงานมาส่งคุณครูด้วยนะคะ คุณครูคิดถึงเด็กๆจังเลยเอาละค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เราก็เจอกันแค่นี้นะคะ ค่อยเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย